สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้จะพา update snapbox นะครับ มาดูนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ กด Play Store ปุ๊บ จริงๆ ตัวนี้ผมได้พิมพ์ไว้แล้ว ถ้ายังไม่พิมพ์นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า snapbox นะครับ SNAPBOX นะครับ แล้วกดค้นหาปุ๊บ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วกดอัปเดตเขียวๆนะครับ ข้อความเขียวๆขวามือบนสุดปุ๊บ ระบบก็จะประมวลผลนะครับ อยู่ขั้นของการดำเนินการนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตเพื่อนๆนะ 9% 10 13 update snapbox นะครับ การ update snapbox ตรงนี้จะเร็วช้าขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆ 54% 59 71 แป๊บเดียว อัปเดตนะกำลังติดตั้งนะครับ เป็นการอัปเดต มาแล้วครับ ให้กดคลิกข้อความเขียวๆนะครับ ตรงคำว่าเปิดขวามือบนสุดนะครับปุ๊บ เปิดขึ้นมาเลยฮะ มาแล้วนะครับ สามารถที่จะกดเข้าสู่ระบบนะฮะ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมได้เลยนะครับ โอเค ทดสอบการเข้านะครับปึ๊บเข้าไป แค่นี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถทำกิจกรรมการโพสต์นะฮะได้ปกติเลยนะถือว่าอัปเดตเรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อย สามารถเข้าโพสต์กดไลค์ก็โพสต์นะครับ ได้ปกตินะฮะโอเค คลิปนี้จบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ